อ่ะเวอร์ชันตำนานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดจี้ก่อนนะ โอ้ยยังคันคออยู่เลย ถ้าจะใส่กันทาสีไปอ่ะ มันก็แลดูลำบากไว้ทุกคน ถ้าจะเอาไพ่ ทาโร่หมีสปริงไปเหรอ มันก็ไปขัดกับ skill เคลื่อนย้ายของน้องอีกนะครับ ใน turn แรกนะครับ ในตาแรก เพราะผมก็ลองแล้วอ่ะ มันแพงก็จริงนะ มันแพงบวกกับ discharge นะครับ แล้วก็ combo อ่า มันมี combo กับไอตัวนี้ครับ จี้ที่เขาแจกอ่ะ มัน combo กันนะ เดี๋ยวผมไปลองดูก็ได้อ่ะ แต่ว่ามันต้องเสียสละใน turn แรกก็คือต้องไปเลือก buff ของไพ่หมีอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูก่อน เล่นกับไพ่ว่ามันจะ work ไหมนะ อ่า มันก็ work นั่นแหละ แต่ว่าเอาไปลงลีกใช้ไม่ได้ครับ โอ้ย ไอ ไอตอนที่แบบไม่ stream อ่ะ คือไม่คันคอไว้ทุกคน พอเริ่ม stream เท่านั้นแหละ ดูเรื่องเลย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลย
เจอกับอนุบิด
เข้าสู่อารีนา
หืดขึ้นคอเลยนะ เจอกับอนุบิด ยุนลังอะไรพวกนี้ บอกตรงเลยนะครับ ต่อให้เป็นเวอร์ชันตำนานก็เถอะ เออ สกัดเขาก่อนนะ
สิบสอง
ขอสกัดเขาก่อน ให้สร้างหมอกยากๆสักนิดนึง รู้แหละว่าเขาแบบมาตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม มาตรงนี้เสร็จ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เบิ้ลสองตรงนี้ อะไรเงี้ย มันก็ได้
ดับเบิลสอง
อ่ะ เราก็ไปดักตรงนี้อีกทีนึง
แล้ว
โอเค เราไม่เอาแปลนมานะ
แล้ว
ไม่เอาแปลนมา
สาม
ไม่เอาแปลนมา แล้วก็ไม่เอาอะไรเลยด้วย <laughs> มันไม่เอาอะไรเลยเว้ย เออ <coughs> เขาน่าจะเบิ้ลสิบสองมากับสิบอ่ะ เออ นั่นไง เพราะว่าแปลนเรามันไม่ติดตรงเนี้ย
เจ๋งอะ
โอเค อย่างน้อยๆการ์ดเขาการ์ดนางฟ้าเขาก็หลุดออกแล้วอ่ะ
สิบ
เอ้ย อย่าสาบก่อนนะเฮ้ย เออ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง หมอกติดไหมเนี่ย หมอกติดเราก็ซวยนะ นั่นไง โอเค เราแปลงกายแล้วนะทุกคน ตอนนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มีปีกนะครับ เวอร์ชันตำนานเรามีปีกนะ เวอร์ชันตำนานเรามีปีก โอเค แล้วก็มาตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็มาตรงนี้ใหม่ชาร์จโล่อีกทีนึง สเต็ป ผมหน้านี่สเต็ปผม สเต็ปผมจะประมาณนี้ อ่ะ <coughs> มานี่ก่อน โอเค แล้วก็ไปเจ็ดครับ ไปเจ็ดไปเพื่ออะไร เดี๋ยวรอดูเลยครับ ถ้ามันติดนะ ถ้ามันติดนะครับ วงเล็บถ้ามันติด ติดไหมเนี่ย ไอ้ไอจี้ใหม่ที่เขาแจกอะ ไม่ออกเหรอ โอ้ไม่ออกว่ะ ถ้าออกมันจะบันเทิงเลยนะ โอเค เขากลับเมืองนะครับ เขากลับเมือง เขากลับเมือง ถามว่าเล่นมันไหม มันก็มันกว่าเวอร์ชัน อีโว นิดนึง แต่มันก็ไม่ได้เก่งเวอร์เว้ย เออ มันต้องพึ่งจี้อ่ะ ดูดิ ความสามารถจี้ออกล้วนๆเลยเมื่อกี้อ่ะ ทุกคนเห็นไหม จังหวะเมื่อกี้อ่ะ ขออภัยนะครับ ถ้าแบบมีเสียงไอไปรบกวนอะไรอย่างงี้ครับ เพราะว่าแบบโอไมครอนมันยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ มันยังมีเอฟเฟกต์ในการแบบติดไอมาด้วยอ่ะ เออ ยังกับเรียน เอ่อ มหาลัยเว้ย ติดไอ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย อ่า เราจะเล่นแบบวิก กึ่งวิกกึ่งล้มก็ได้นะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับสไตล์ มันก็ตายยากเพื่อให้เราแบบวิกได้อะไรเงี้ย แต่ว่าในกรณีที่โดนกันวิกแบบมี มีพวกอะไรอ่ะ พวกโดนกันวิกต่างๆอะไรเงี้ย มันก็เล่นลำบากครับ เราต้องพลิกแพลงไปล้มเขาอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็อะไรประมาณนั้น <laughs> มันก็เล่นยากอยู่นะ แล้วก็ไอ้จี้เนี่ย มันก็ออกบ้างไม่ออกบ้างอะทุกคน เมื่อกี้เห็นไหมไม่ออกนะ ไม่ออกนะครับ อ่ะลองดูอีกตาหนึ่ง แบบเซตประมาณนี้นะ เราก็มาลองแบบหลายๆอย่างอะ อันนี้สำหรับเซตตำนานนะครับ ที่ของผมนะ เวอร์ชั่นผม <laughs> ส่วนเซต อีโว อ่ะ ผมจะไม่ใช้เซตนี้เว้ย มัน มันพึ่งยาก มันจะค่อนข้างพึ่งยากมากๆเลยครับ อันนี้เซตแบบสำหรับตำนาน ผมก็ขอพูดถึงหน่อยนะครับ เกี่ยวกับการไลฟ์ของทีมงานเนาะ ผมก็ฝากเรื่องไปแล้วแหละ พิมพ์รัวๆไปกับผู้ชมทุกท่านที่แบบอยู่รับชมไลฟ์ว่าแบบเฮ้ยอยากให้ปรับ skill น้องหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งคร่าวๆจากทีมงานไทยนะครับ เขาบอกว่าเป็นการปรับปรุงของผู้พัฒนาครับ อะไรเงี้ย ทางทีมงาน จี เอ็ม เขาก็ ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจาก เอ่อ รับผล feedback ไป feedback ของแบบผู้เล่นต่างๆเนี่ย เออ เพื่อไปให้ถึงผู้พัฒนา แต่ว่า สุดท้ายแล้วจะปรับหรือไม่ปรับอันนี้ก็ยังรับปากไม่ได้ประมาณนี้ครับ ที่ได้มานะ ข้อมูลที่ได้มานะครับ แต่ทางทีมงานเขาก็บอกว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุด อ่า เราก็หวังนะ หวังว่าแบบ เฮ้ย อยากจะให้เขาปรับน้องให้เก่งหน่อยเว้ย อะไรเงี้ย อ่ะ ไปสาบ โอเค สวย กันเขาเบิ้ลสองก่อน โอเค เราไปไหนดีอะ เราไปตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า ออก ออก ออกไหม ออกไหม skill เมื่อกี้ skill เมื่อกี้ออกนะ โอเค นี่เป็นไงทุกคน พอเวลาน้องแปลงร่างนะครับ บวกกับ เอ่อ ความสามารถของจี้เนี่ย ดูดิ มันจะ combo กันเลยนะ แล้วก็บวกเมืองแพงด้วย เราก็จะได้เมืองแพงจากจี้นี้อีกที แล้วก็บวกกับ เอ่อ ไพ่หมีทาโร่สปริงนะครับ อ่า ดูดิ ความ ความแบบ combo นั้น <laughs> ความ combo นั้นมันช่างดีงามพระรามแปด หมายถึงจี้นะครับ <laughs> หมายถึงจี้นะ <laughs> หมายถึงจี้นะครับ ไม่ได้หมายถึง เอ่อ ตัวน้องนะครับ ต้องฟังดีๆนะทุกคน อ่ะ มาตรงนี้ โอเค ก็ ตรงนี้แล้วกัน อืม เผื่อเราจะจบวิกไง แล้วก็เผื่อทอยเลยไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ย ก็กลับมาที่เมืองได้ แล้วก็ กลับมาเหาะเหินอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ วิธีจัดจี้วิธีเล่นอะไรเงี้ย เพราะแบบผมก็เจอคนที่จัดอีกสไตล์นึงอะไรเงี้ยครับ มันก็ไม่ตายตัวนะ มันหาเซตแบบลงตัวจริงๆค่อนข้างยากนะตอนนี้นะครับ แต่ในอนาคตอันนี้ไม่รู้นะ ว่าแบบจะมาหรือเปล่าที่แบบเซตที่เอื้ออำนวยเกี่ยวกับน้องอ่ะให้น้องเล่นง่ายขึ้น แต่เราต้องอยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับ เพราะว่าในอนาคตมันอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้อันนี้ ผมก็เลยไม่แนะนำให้คนแบบที่มีเวอร์ชัน อี โว แล้วไปทำตำนานมันก็ไม่ได้เก่งมากจนก้าวกระโดดแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย นี่เขาจะจบวิกแล้วแล้วเว้ย <laughs> เขาจะจบวิกแล้วเว้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ จบวิกเฉย ใจเย็นดิลูกพี่ พี่ต้องใจเย็นนะ อ่ะ มาตรงนี้เลย เออ เปรี้ยวไง เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวเว้ย
ไม่นะ
โอเค
ไม่นะ
อ่า ไม่เป็นไร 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 ไปสี่ โดดไหม เฮ้ย ไม่โดดว่ะ อ่ะ ดักไว้ตรงนี้ สวัสดีคนดูนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คนดูทุกท่านเลยนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในการรีวิว เอ่อ เวอร์ชันตำนานของน้องเอลิเซ่นะครับ อ่ะ ขอมาตรงนี้ก่อน อ่ะ หอกเหินออกจบ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ เรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
เมื่อกี้ทุกคนดูทันไหม ตอนที่ผมรีวิว ดูทันไหมเอ่ย หรือว่าเพิ่งเข้ามาสวัสดีนะครับ ทักทายกันได้นะ ใครที่แบบเป็นผู้รับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะมาทำการชำแหละ <laughs> ชำแหละน้องเวอร์ชันตำนานนะ เพราะแบบผมทำคลิปเวอร์ชัน Evo ไปแล้วแหละ เออ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ อ่า แต่ว่าตอนนี้ก็จะมาแบบชำแหละเวอร์ชัน Evo เสร็จแล้วก็เวอร์ชันตำนานต่อ ซึ่งเซตที่ผมใช้เนี่ยก็มีหมวกหุ่นไลกาเวอร์ชัน dark นะครับ แล้วก็จี้ใหม่บ้านผีสิงเนี่ยรถบัสตามใจฉันที่เขาแจกนะ อันนี้จี้แจกนะครับ เราอย่าลืมไปรับทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็ไปรับนี่ตรงนี้นะครับ ตรงไหนละ นี่ นี่ในการ login นะครับ ในการเล่นต่างๆ เขาก็มีรางวัลแจกอยู่มากมายอยู่นะ เออ อ่ะ แล้วก็อันต่อไปถ้าใครมีไพ่ทาโร่หมีน่ารักอ่ะ มันจะดีกว่าเว้ย มันมีเตะให้ด้วย แต่ผมไม่มีนะครับ ก็เลยใช้ไพ่ทาโร่หมีสปริง เพื่ออะไร เพื่อมาตัด discharge ของพวกที่แบบ recharge แล้วก็พวกทาสีอะไรเงี้ย อ่า ถ้ามันไม่ออกผมก็ไปหวังพึ่ง เอ่อ หมวกหุ่นไล่กาเวอร์ชัน dark ครับ อันนี้ผมจะเล่า combo ผมก่อนนะ อ่ะ เมื่อเริ่มต้นแบบสมมุติน้องแปลงร่างปุ๊บ อ่ะ skill ปลุกตื่น เราก็จะสไลด์แล้วก็ไปสร้างเมืองได้ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ถ้านะ ถ้า ถ้ารองเท้าโลดอกเราออกปุ๊บ อ่า แล้วบังเอิญไปโดดตรงด้านหลังเขา แล้วก็จี้รถบัสตามใจฉันเนี่ย <coughs> โอ้ยไออีกแล้ว มันติดพอดี อ่า เมื่อน้องเนี่ย skill ปลุกตื่นนะครับ บวกกับรถบัสเนี่ย มันก็จะกระโดดแล้วก็ไปสร้าง landmark ได้ทันทีเลยครับ แล้วก็บวกตัดกับ discharge อีกทีหนึ่งบวกเมืองแพง แล้วก็รถบัสนี้ก็คูณสี่อีกนะครับ โอ้แพงเลยนะ อ่ะ เรามาดูกันว่า combo นี้มันจะใช้งานได้แบบนิ่งๆหรือเปล่า เออ ถ้า combo นี้นิ่งอ่ะผมก็จะใช้ combo นี้ในการเล่นแบบด่านทั่วไปนะ ลงหลีกเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้ทุกคน เพราะว่ามันต้องมีพวกกันทาสีด้วยอ่ะ หลักๆคือต้องกันทาสีต้องมีอ่ะ แต่ผมยังหาความลงตัวยังไม่ได้ไง ถ้ากันทาสีมาเนี่ย จี้ที่ตามไล่คิวเขาอ่ะ มันลดลงไว้ทุกคน แล้วก็ข้อเสียของการเลือกไพ่มานะครับ คือน้องจะไม่สามารถ warp ได้ใน turn แรกนะครับ อ่า ไม่สามารถไปได้แปดช่องอันนี้ ตำนานจะไปแปดช่องนะทุกคน จะสามารถแบบไปได้แปดช่องนะครับ เนี่ยแปดช่องด้านหน้านะ ถ้าเป็น อี โว จะได้หกช่องนะครับ อันนี้ผมเข้าอธิบายแบบคร่าวๆนะ แบบคร่าวๆก่อน โอเค โบ๊ะไปลูก เออ นั่นแหละ สร้างแล้วเมืองพุทธ โอ้โห เงียบกิ๊บว่ะ <coughs> อืม ขอมาตรงนี้นะครับ โอเค อ่า นี่ไงออกแล้วเห็นไหม รถบัสเราออกแล้วนะครับ ปึ๊บ โดดมาตรงนี้ อ่า สร้างสองหลังไปก่อน แต่ว่าถ้าน้อง skill ปลุกตื่นเนี่ย มันจะสามารถสร้าง land ได้เลยเว้ย โดดปุ๊บแล้วก็สร้าง land ปั๊บเลยเว้ย มันจะเป็น combo ที่ดี แต่ตัวใหม่ที่เขาแจกมันก็ป่วนนะทุกคน ป่วน ป่วนมากเลย อ่ะ skill เราออกนะครับ เอ่อ ขอมาตรงนี้นะครับ อ่า ออกเหินเราออกเว้ย อ่ะ ดูสิ รถบัสเราออกไหม น่าจะไม่ออกนะทุกคน รถบัสอ่ะ น่าจะยังไม่ออกนะครับ โอเค อ่ะ เบิ้ลสองไปที่ โอเค รถบัสเราออกนะครับ อ่ะ เรามาแย่ง land เขาตรงนี้เลย เรามีตังค์เยอะแล้ว เราไม่ต้องใช้ อ่า ดูนะครับ โบ๊ะเข้าไป อ่า เมืองแพงเลยเห็นไหมทุกคน ถึง discharge มันออกไหมเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ออกใช่ไหม เนี่ย เมืองแพงขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับ ดูดิ เราก็ตัดปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อ น้องคิวเขายาก แล้วก็บวกกับเมืองไม่แพงได้ เนี่ย แต่เส้นนี้มันยังไม่สมบูรณ์แบบ มันยังไม่ perfect ไว้ทุกคน อันนี้ผมชำแหละแบบตรงๆเลยนะ ว่ามันยังไม่ perfect อ่ะ ไม่ perfect ตรงไหน ทุกคนถามว่าไม่ perfect ตรงไหนใช่ไหม เซตนี้มันยังไม่ perfect ตรงที่ว่าไม่มีโดรนกันทาสี ถ้าสมมุติอ่ะ ผมเอาอะไรดีอ่ะ น้องยังไม่มี buff นะครับตอนนี้ อ่ะ ถ้าผมเอา เอ่อ โดรน guardian อ่ะ โดรน guardian แล้วกันเนาะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค โดรน guardian มาแทนไพ่แล้วกันเนาะถ้ามาแทนไพ่อะทุกคน มันจะไม่มีตัด discharge อ่าไม่มีตัด discharge เนี่ยถือว่าเป็นงานหยาบเหมือนกันนะในกรณีที่เราเจอแบบเบียร์ยองลังอะไรเงี้ยทาสีเรารัวๆเลยนะครับกลับเมืองไป recharge ทาสีอะไรเงี้ย ถ้าจะหวังพึ่งแบบหมวกเนี่ยเราไม่สามารถเดินหน้ากับหลังได้แต่ว่าถ้าเอานี้ออกแล้วไปใส่หมัดเตะมันก็คิวค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน เพราะเมืองเราจะไม่แพงด้วย เออมันจะกลายเป็นเกมยื้อนานอ่ะ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับทักทายกันได้นะใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับอ่ะ เรามาดูการรีวิวกันต่อเนื่องนะครับอ่ะ อันนี้ในกรณีที่เราจะลงลีกนะครับอันนี้อันนี้ขอ test ก่อนนะขอ test ก่อนไปลงลีกนะครับ ว่าน้องเนี่ยเอาไปลงลีกแล้วมันจะ work หรือเปล่าอะไรเงี้ยจะใช้เซตไหนดี
จะได้เล่นก่อน
ผมก็จี้มันไม่ค่อยมีหลากหลายไว้ทุกคน
เลย
ก็เลยแบบมันต้องประมาณนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวจี้อะไรใหม่ๆมาผมก็จะทำอีเวนต์นั่นแหละ เพื่อที่จะเกิดความหลากหลายจะได้สามารถรีวิวให้ทุกคนดูได้แบบเต็มที่ครับ ตอนนี้ผมก็จัดเวอร์ชันตำนานมาให้ทุกคนดูแล้วสำหรับคนที่แบบกำลังลังเลใจนะครับอันนี้ผมขอพูดแบบตรงๆนะ กำลังลังเลใจว่าเฮ้ยมีน้องเวอร์ชัน อี โว แล้ว
ตาฉันแล้ว
คือถ้ามีตำนานเนี่ยมันจะโหดไหมผมบอกได้ตรงๆเลยนะครับว่าพึ่งจี้ล้วนๆครับความสามารถมันก็เก่งประมาณนึงอะแต่มันไม่ไม่สุดอะทุกคนเออถ้าถามว่าอยากได้ตัวที่เก่งขึ้นในเวอร์ชันตำนานควรทำไหมไม่ควรทำครับแต่ว่าถ้าอยากได้เพราะความน่ารักอันนี้ผมให้เต็มครับ โอ้โหขาด เอ หนึ่ง สามใบท้อเลยเพชรหมดเออหมดไปเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ที่ทำไปตอนนี้
สอง
สวัสดีนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับมาพูดคุยกันได้นะว่าหมดไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ยังมีกิจกรรมแจกเพชรอยู่เรื่อยๆนะถ้าใครยังไม่ได้แบบ เอ่อทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย เกี่ยวกับภารกิจอะไรเงี้ยรายวันรายสัปดาห์ดูวิดีโออย่าเพิ่งท้อครับยังมีเวลาทำเว้นอยู่นะถ้าใครแบบอยากทำเว้นจริงๆอ่ะอ่ะตอนนี้น้องแปลงร่างแล้วนะครับถ้าเวอร์ชันตำนานอันนี้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะถ้าเวอร์ชันตำนานนะครับเมื่อน้องปลุกตื่นเนี่ย มันจะเป็นแบบมีปีกครับทุกคนดูง่ายมาก น้องจะมีปีก เนี่ย เนี่ยดูดิ <coughs> โอ้ หมดไปแปดแปดพันเลยเหรอ แปดพันโอ้ขาดอีก เอ หนึ่ง อีกสาม A วัวแน่นอน <laughs> โอ้กับอีกร้อยเจ็ดสิบบาทสู้ๆครับยังมีเวลายังมีเวลาแล้วก็มันมันมีโปรโมชั่นเติมเพชรอยู่นะครับ อันนี้แบบไว้สุดท้ายนะตอนเติมเพชรอะไว้สุดท้ายผมผมขอแนะนำว่าไว้สุดท้ายครับถ้าสุดท้ายแล้วมันยังไม่ ยังไม่อะไรนะยังไม่มามากแบบขาดหลายอันอะเออไว้สุดท้ายเลยนะครับ ตัวเลือกนั้นขอไว้สุดท้ายดีกว่า อ่ะ มาตรงนี้ โอเค เรามาดูกันนะครับ ตอนน้องแบบปลุกตื่นแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง เออ ผมขอกลับเมืองก่อนนะ เผื่อความสามารถออก แล้วก็จะให้ทุกคนดูด้วย นี่ โบ๊ะเข้าไป ออกไหมรถบัส อันนี้คือจี้แจกนะครับ เอามาคอมโบกัน อ่ะ ไม่ออกนะครับ ไม่ออก แล้วก็น้องก็เป็นสภาพปกติแล้ว <laughs> ไม่ใช่สภาพปลุกตื่นแล้ว เออผมไปไหนดี มาตรงนี้ดีกว่า อ่ะ ออกนะครับ รถบัสออกแล้วตอนนี้ ออกแล้ว ออกแล้ว แล้วผมก็จะมาตรงนี้ อ่ะ โอเค ใช้การนางฟ้า อันนี้เป็นคอมโบที่ผมคิดเองนะ เอาไปปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ ว่าแบบอยากใช้แบบไหนอะไรเงี้ย โอ้ เขากัน กันเขาออก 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 โอเค มาห้าแล้วกัน อ่า กลับไปที่ตรงนี้ เผื่อรถบัสออกอีกที โอเค ไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะมาตรงนี้แล้วกัน จบ อ่า มันเล่นกึ่งล้มกึ่งวิกได้นะครับทุกคน
ยอดนักลงทุน
อันนี้ก็กันภาษีได้ดีนะ อ่า เมื่อกี้ โอเคนะ กันภาษีได้ แต่มันก็มีโอกาสที่จะหลุดกัน <laughs> ใครที่ยังลังเลใจอยู่นะครับ ผมแยกเป็นสองประเด็นก่อน หนึ่ง ถ้าคุณอยากได้ความเก่งจากน้องเนี่ย ในเวอร์ชันตำนานเนี่ย ผมไม่แนะนำให้จัดเวอร์ชันตำนาน อ่า ถ้าสอง ถ้าคุณอยากได้ความน่ารัก อันนี้จัดเต็มเลยครับ ถ้าชอบความน่ารักจัดได้ อ่า ก็คือแบบแถลงไขแบบตรงๆเลยอ่ะ